วัสดีค่ะ
Hi, good.
พี่น้องทุกคน Jen จะมาเล่าถึงว่าการอาศัยอยู่ญี่ปุ่นมันยากง่ายแค่ไหนว่าเหนื่อยแค่ไหนเนาะหมายถึงค่ะพี่น้องใต้ค่ะที่มา
มามาไม่เจอ Smile. Smile. อ่า good. ว้าจ้า
ว่าถึงว่าอ่าการที่เราใช้ชีวิตในญี่ปุ่นเนี่ยมันยากมันง่ายคือเราปรับตัวจื้อมันใจเรื่องง่ายแต่ว่ามันก็มีอย่างยากหรือความพยายามเฮาแต่มันก็ซื่อก็มันสิหนักเหลือเมืองเฮาอะเนาะแต่ซื่อก็พอเฮาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เฮาปรับตัวตามสถานที่ที่เฮาอยู่ก็มันก็เป็นกะไรนั่นน่ะเนาะอันนี้เมื่อลูกใจกูหลงอาสักแอมสี่ปีไปถึงลีเตอร์เลยตีจ้องเปิ้นตีอันนี้ก็ลูกใจเนี่ยถึงสี่ปีเลยตีจ้องเปิ้นเอากันนอนคืนนึงว่าอะไรผัดแม่ผัดปอนอ้าเราใจบ่ติขาดอะเนาะลุงถึงสี่ปีได้ตีเอากันนอนตีจ้องในที่ไหนในให้เป็นไรเนี่ยเฮาก็ใครปันกาเนาะ ใครปันกากำเดียวว่าปอซ้ำว่าว่าลูกเปิ้นเปิ้นนำปันกาแห้งลูกเขาซ้ำปันปันกาไรที่นั้นเนี่ยแหละนั่นแหละมีกำตีลาดกะเปอว่า เฮาโหลเลยพึกเขาเปิ้นยามเฮ็ดยามว่าก็โหลเลยเฮ็ดนั่นน่ะเนาะว่าอยู่ที่ไหลเฮาก็โหลปรับตัวเข้าหาที่นั้นเรื่องหยาบก็มันสิเป็นเรื่องง่ายเรื่องง่ายก็สิเป็นนั่นหยาบมันเปิ้นว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ใจเตะค่ะแต่ว่ามันหยาบสำหรับคนเมืองเฮาเมืองใต้เมืองมานเฮาน่ะมันใจเรื่องง่ายค่ะเนาะอันนี้ก็ลูกใจเขียวเมื่อเฮายามมีลูกเฮาก็มีครั้งแรกนั่นน่ะเนาะอโลตกใจน่ะเขียวลูกใจก็หลงในมันค้อนน่ะเนาะซ้ำตั้งในซ้ำออกมาสิ่งยาวเลยติเฮ็ดจื้อเฮาก็ตกใจน่ะเมื่อก็เลยก้มยำต้วยรัวในฮูเมียวมันเนาะยาวตกใจเต้ตกใจว่าแลเออโทรหาปอก็ปอก็เฮ็ดการจะปานในปอเฮ็ดการในการงานเขา มันไอ้ใหญ่ๆน่ะติเลยมารับพงโกเข่งกลมไลเนี่ยแลเฮ็ดตุ้มฮู้ติเฮ็ดจื้อเลยอ่าเราก็เฮาก็มอกำเปิ้นดีลิกเปิ้นดีเนาะเฮาก็เปเปเป็นไทยเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เข้ากันใน Google แล้วก็ตามหาสถานที่เฮ็ดฟันในกำลีญาติอันจำๆเฮิรนในคลินิกเล็กๆเล็กกาเนี่ยเนาะเมืองญี่ปุ่นในอำใจได้ป้อปรุงเลยง่ายๆเนาะเพราะว่าเปิ้นปันป้อเนี่ยนั่นติติป้ออันนี้ในกฎระเบียบนะสูงนะอันนี้แหละคุณหมอใจดีได้ฮือป้อหลายๆเฮิมเป็นทางเขาห้องป้อเลยจ่องได้ฮัดป้อเนาะอันนี้ก็เป็นเฮิรนป้อแม่ของสามีเขาเป็นคนเฮ็ด ปลูกผักปลูกข้าวขายเนี่ยเนาะแต่ป้องานหลักเขาก็ติเจหมักมอมเลยเอาส่งขายบริษัทใหญ่เนาะป้อเป็นข้าวเป็นผักเอาปลูกกินอีนึงเขาก็ป่นเลยเลยอิดๆออดๆก็เอาขายไล่เนี่ยค่ะ อ่าชีวิตใจในญี่ปุ่นก็วันๆเนี่ยก็ส่งลูกกาจ้องไอ้สามีเหตุการณ์ในวันว่างของเฮาเนี่ยก็เฮาก็เป็นวันว่างของเฮาเนี่ยแล้วก็จำๆเพิ่นก็เลยมา โจลูอ่อนในหอกาเลยมาตัวยตั้งในตั้งหมอกในเนี่ยเนาะอ๋อกามาอันเลิงในเฮ็ดไว้ขับขี่ก้นเมืองใต้เฮาว่าก้นเมืองหลายเลยโลก็เฮ็ดจื้อที่จะปานในง่ายอีนึงเลยเฮ็ดจื้อเลยผ่านโลเลยใจขั้นตอนหังโลเลยเฮ็ดจื้อมีเทคนิคจื้อเนี่ยเนาะกำมาแต่งคลิปที่มา Jen ที่เอามาลาดปันว่าเฮ็ดจื้อหลายๆใบขับขี่เนี่ยมันก็ว่าเซื่อๆในอาโลเมืองญี่ปุ่นในใบขับขี่เนี่ยมันเป็นเรื่องนี่มันใจเรื่องง่าย ใจเอาโปไผเฮ็ดไรก็เหมือนเฮาถูกรางวัลที่สามอ่ะที่สองอ่ะหนึ่งอ่ะก็ว่าเป็นไรเนาะเพราะว่าเฮาเขียนเจนเนี่ยเขียนลิกญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าเฮาเขียนลิกญี่ปุ่นเต๊ๆอันนั้นก็อาจจะเฮ็ดง่ายเนาะเออหนึ่งโลกแขนลิกสองสองอันเวลาเทคนิคที่ฮอกาเขาก็บ่ตันนะปอตะสิ่งในเฮ็ดไอตินมาในอารมณ์เหมือนเฮ็ดตะสิ่งกำเหนียวค่ะมันเหมือนเมื่อเจในซ้ำมีใบขับขี่มาตั้งเมืองไทยไว้ตั้งก่อนหน้านี้เลยเจนก็เอาเปลี่ยนตีใบขับขี่ตั้งญี่ปุ่นเลยเลยสอนว่าโชคดีกะอย่างนึงเนี่ยเนาะแต่เฮาเลยหมอดิกมันก็เฮาก็ผ่านไปเฮาเฮาสอบเป็นภาษาไทยเนาะกำไรละเอียดเป็นจื้อเจนที่มาว่าถึงที่คลิปหน้าแทงเนาะแล้วก็มาเล่าถึงประสบการณ์ว่าเอ้ยอยู่ญี่ปุ่นเป็นจื้อจื้อไหนเนี่ยชีวิตในญี่ปุ่นก็เป็นจื้อไหนค่ะมันเลยเหมือนเมืองไทยเลยอยู่กินดูหราแลแบบ อีหยังก็มีสะดวกสบายใจค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขามีจำกัดจำนวนจำกัดเวลาทุกอย่างเนาะอันนี้ก็เป็นที่อีออนเนี่ยเนาะเป็นที่อันเฮามาซื้อผักสดเก๋ของใจของกินจำแจมเฮิรนนะคะแล้วก็วันหยุดเลยเฮาที่แอวมันก็เหมือนว่านั่นเป็นธรรมชาติไผไหลที่ติว่าเฮาดูละแสงสีไฟนำๆเหมือนกรุงเทพในมันใจค่ะที่อันจังหวัดสามีอยู่ในก็ซ้ำเป็นจังหวัดที่แบบเอ่อ มันใจจังหวัดใหญ่แต่ใกล้ใกล้เคียงในจังหวัดใหญ่ค่ะที่สามีอยู่ในเป็นมิเอจังหวัดใกล้เคียงก็เป็นนาโกย่า อ่าโอซาก้าเนี่ยค่ะเออวันธรรมชาติวันธรรมดาเฮาติกะเลนหังเนี่ยก็มีประมาณนี้ค่ะมีส่วนใหญ่ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยค่ะที่อันแอวญี่ปุ่นเนี่ยตีเลกะแอวอันลูลูลาลาที่กะกินข้าวผักอันกากาในเสียงกวันก็บ่มีไผเฮ็ดกันค่ะไผหลายก็ติเฮ็ดกินดีเฮิรนคนญี่ปุ่นนี่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะติดลิ้นนะคะใจดูลาค่ะ